จะมาดูถึงปุ๋ยอินทรีย์ 4 Kings สูตร NPK เทียบสูตรเสมอ NPK นะครับในการทำปุ๋ยอินทรีย์เทียบสูตรเสมอ NPK เนี่ยเราก็จะหาวัตถุดิบที่จะสามารถเอาจุลินทรีย์เข้าไปย่อยและปลดปล่อยไนโตรเจนปลดปล่อยฟอสฟอรัสหรือปลดปล่อยโพแทสเซียมออกมา เป็น ตัวที่ละลายน้ำได้ออกมานะครับยกตัวอย่างว่าถ้ากรณีจะให้มี N เนี่ยเราก็จะใช้เศษซากพืชที่มีโปรตีนสูงพวกนี้นะครับส่วนฟอสฟอรัสเนี่ยอาจจะใช้เป็นพวกฟอสฟอรัสแต่จะมีจุลินทรีย์ย่อยร็อกฟอสเฟต K เราก็จะมีเถ้าพวกนี้แต่ว่าเราจะมีจุลินทรีย์ย่อยและปลดปล่อย ตัว K ที่ละลายน้ำได้ในการควบคุมการ วัตถุดิบเนี่ยก็สำคัญนะครับเรามีวัตถุดิบแล้วเนี่ยเราก็จะมาผลิตปุ๋ยอินทรีย์เทียบสูตรเสมอ NPK ก็เอาไว้ใช้สำหรับการเจริญเติบโตทั่วไปของต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผัก เป็นไม้ผลนะเป็นไม้ดอกไม้ประดับคือพืชทุกชนิดนะครับถ้าเราต้องการให้เขาเจริญเติบโตไปพร้อมๆกันทุกส่วนนะไม่ว่าจะเป็นระบบรากต้นกิ่งก้านใบ ช่วงนี้นะครับก็จะใช้สูตร NPK หรือสูตรเสมอปุ๋ยโฟคิง สูตรเสมอหรือ NPK เนี่ยโดยใช้จุลินทรีย์ ที่ย่อยวัตถุดิบต่างๆมีทั้งเชื้อราแบคทีเรียแล้วก็แอคติโนไมซิสสร้างน้ำย่อยมาย่อยสลาย เศษซากพืช ได้ดีมีไตรโคเดอร์มา ฮาเซียนัมและไตรโคเดอร์มาฮามาตัมซึ่งสามารถที่จะสร้างน้ำย่อยเซลลูเลสกับเฮมิเซลลูเลสไปย่อยเซลลูโลสกับเฮมิเซลลูโลสได้เปอร์กิลัสจาปอนิคัสนะครับแล้วก็แอปเปลัสทีเลียส เป็นเชื้อรา มีอะคีโตเมียมในการสร้าง เอนไซม์พวก ไลเปสย่อยไปย่อยพวกไลเปสในขณะเดียวกันก็มีแบคทีเรียพวกบาซิลัสซับติลิส สร้างน้ำย่อยไปย่อยสลายย่อยฟอสฟอรัสเนี่ยเราจะเป็นกลุ่มเป็นแอสเปอร์กิลัสจาปานิคัสนะครับส่วนย่อย K เราจะมีเพนิซิเลียม ออกซิลิคัมในการที่จะดึงปลดปล่อย K รวมกับแบคทีเรียบาซิลัสซับติลิสกับบาซิลัสเบนเซนซิสหลังจากไอ้ช่วงที่หมักก็ใช้จุลินทรีย์ที่ผมพูดถึงเนี่ยหมักพอหมักเสร็จผ่านกระบวนการเรียบร้อยอันนี้สูตรนี้ก็ไม่มีดินเหมือนกันนะของเราไม่มีผสมดินหลังจากที่ปั้นทำออกมาเป็นเม็ดแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเคลือบเมล็ด ด้วยจุลินทรีย์ทุกเม็ดของ ปุ๋ยโฟคิง จะมีจุลินทรีย์เคลือบอยู่ทุกเม็ดนะในการเอาไปใช้หรือว่าอัตราส่วนในการเอาไปใช้เนี่ยถ้าเป็นพืชผัก พืชไร่ผมตีเป็นพื้นที่แล้วกันในพื้นที่ 1,600 ตารางเมตรหรือพื้นที่1ไร่เนี่ยเราจะให้ใช้อยู่ที่ประมาณ100ถึง150กิโลกรัมนะครับต่อไร่ ในกรณีที่เป็นไม้ผลก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นไม้ผลอายุต่ำกว่า1ปีเราใช้แค่ครึ่งกิโลกรัม ถ้า ไม้ผลอายุมากกว่า1ปีก็ใช้1กิโลกรัมขึ้นไปถ้ามากกว่า2ปีก็2กิโลกรัมถ้าเป็น10ปีเนี่ยก็อาจจะใช้7กิโลกรัมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องดู ขนาดของต้น <coughs> ขนาดของทรงพุ่มด้วยและในการใช้ปุ๋ยเนี่ยก็ควรจะหว่านกระจายนะครับอย่าไปไว้เป็นจุดๆนะให้หว่านกระจายใต้ทรงพุ่มทั้งหมดเลยนะครับแต่นี้วิธีการใช้อีกอันที่ผมอยากจะให้พวกเรา คำนึงถึงก็คือเวลาเป็นปุ๋ยเม็ดถ้าเราหว่านลงไปแล้วเรารดน้ำ ปั๊บเนี่ยตรงนี้มันจะไม่ได้ละลายทันทีนะกรณีนี้มันต้องมีความชื้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราหว่านแล้วเราไม่รดน้ำเนี่ยปุ๋ยตัวนี้จะเหมือนเอ้ยทำไมไม่ละลายเพราะเราไม่รดน้ำเพราะฉะนั้นเวลาหว่านปุ๋ยเสร็จต้องรดน้ำเพราะเม็ดเนี่ยพอชื้นปั๊บเนี่ยจะชื้นตลอดอย่างกรณีผมจุ่มลงไปเนี่ย นะในน้ำเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าผมจุ่มลงไปเนี่ยแล้วเราเสร็จแล้วเราลดใช่ไหม เนี่ยเราลดน้ำเม็ดมันก็จะเปียกทั้งหมดเลยแล้วมันจะซึมเข้าไปเลยนะผมบีบเนี่ยไม่ได้แน่นนะฮะเนี่ยผมบีบนี่บีบได้เลยนะเนี่ยบีบเนี่ยจะละเอียดเลยเพราะฉะนั้นพอรดน้ำปั๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันจะดูดความชื้นได้มันจะดูดความชื้นขึ้นไปเต็มเม็ดเลยนะครับเสร็จแล้ว ตรงนี้มันก็จะปล่อยธาตุอาหารเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างที่ผมบอกจะได้ผลเร็วขึ้นนะครับเมื่อรดน้ำเสร็จมันก็จะละลายแต่อาจจะไม่ละลายหมดจะค่อยๆละลายปลดปล่อยธาตุอาหารลงไปจุลินทรีย์ก็จะลงไปด้วยนะครับไปย่อยเศษซากพืชซากสัตว์ อินทรีย์วัตถุที่มันอยู่บริเวณรอบรากเนี่ยให้เป็นปุ๋ยกลับมาอีกเป็นอินทรีย์วัตถุเพิ่มมากขึ้น